ครับ วันนี้ผมจะมาเซต กล้องดูผ่านมือถือโดยใช้แอปนะครับ เป็น จี ดี เอ็ม เอส เอส นะครับ Lite ตัวนี้จะใช้กับพวกพอร์ตแปดสามเจ็ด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 นะครับ ถ้าเป็น Android จะเป็น จี ดี เอ็ม เอส เอส โหลดแอปตัวนี้มานะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone จะเป็น ไอ ดี เอ็ม เอส เอส นะครับ ครับตัวนี้พอเราโหลดแอปมาครับ แล้วก็เข้าไปในแอปนะครับ ปรับ ครับ นี่ครับ หน้าตาจะมีครับ เราจะ add host เข้าไปครับ เพื่อจะดูออนไลน์ในมือถือนะครับ อ่า ครั้งแรก ขั้นตอนแรกเราก็มาที่เป็นขีดสามขีดนี่ครับ นี่ครับ จะมีปุ่มนะครับ กดปุ๊บ ครับ ไปที่ Device Manager นะครับ Device Manager นะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีกล้องของผมอยู่นะครับ อันนี้คือเราจะ add ใหม่นะครับ add ใหม่ก็กดบวกนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นมีระบบ พี ทู พี นะครับ Quick ดี ดี เอส นะครับ แล้วแต่นะครับของผมคือถ้าเป็น host ที่เราสมัครจากพวกวาตาชิหรือเป็นพวก ที เอ็น ดี หรือเป็นอะไรก็ตามนะครับ อ่า ถ้าเป็น อ่า host เราต้องใช้เป็น ไอ พี Domain นะครับ เราต้องเลือกเป็น ไอ พี Domain ครับ ครับ ตัวนี้ อ่า เมื่อเลือก ไอ พี Domain นะครับ ชื่อตรงนี้เราใส่อะไรก็ได้ครับ ผมใส่เป็น ซี ที ที วี นะครับ สมมุติว่านะครับ เสร็จ address ตัวนี้เราต้องใส่ใส่เป็น host ของเรานะครับ สมมติว่าบอกเป็น test นะครับ test นะครับ dot นะครับ อันนี้คือถ้าผมเป็นเป็นวาตาชินะครับ วาตาชิ วาตาชิเน็ตนะครับ วาตาชิเน็ต ดอท คอม นะครับผม ครับใส่อย่างนี้ครับ อ่า นะครับ แล้วก็พอตรงนี้เป็นสามเจ็ดเจ็ด อยู่แล้วนะครับ คือมันตายตัวแล้วครับ มันให้มาแล้ว ตัวนี้จะเป็น username จะเป็น admin ครับ password ตัวนี้มันใส่มาแล้วเป็น admin นะครับ ถ้าเป็นเราไม่เปลี่ยนอะไรมันจาก ดับเบิลยู อาร์ เราก็คือจะบันทึกอยู่แล้วครับ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ อ่า ครับ ตรงนี้มันซ้ำนะครับ ผมซ้ำก็คือใส่สอง กด save นะครับ ปั๊บ กด save จะมาอยู่ด้านล่างนะครับ เป็น ซี ซี ที วี ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถลบแก้ไขอะไรได้นะครับ คือตัวนี้ครับ อ่า ถ้ากดดูตัวนี้มันดูไม่ได้นะครับ คือของผม ไม่ได้ใส่อะไรไว้นะครับ มันจะหมุนอย่างนี้ ถ้าเจอกล้องมันจะ มันจะขึ้นกล้องให้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ขึ้นนะครับ อืม ครับ ครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ขึ้นกล้องขึ้นมาจะเห็นนะครับ อ่า นี่ครับ สมมติว่าไม่ขึ้นกล้องมันจะคือมันมีสี่ตัวครับ ถ้าเราติ๊กออกอย่างนี้ มันก็คือไม่มีกล้องนะครับ เราต้องติ๊กตรงนี้ก่อนครับ ก็กดดูอีกครั้งก็ได้นะครับ ถ้า host เราปกติออนไลน์มันจะดูได้เลยนะครับ นี่ถ้าผมว่าเรามีเรามีหลายกล้องนะครับเราก็กดเลือกตรงนี้ได้นะครับ ก็คือปรับเป็น แปดอะไรนะครับ แต่กล้องผมมีแค่สี่นะครับ ก็คือดูได้แค่สี่ห้องนะครับ ครับ ส่วนว่าเราจะแก้ไขหรือเพิ่มเรามี ดี วี อาร์ เพิ่มหรือยังไงครับ เราก็สามารถมาเพิ่มอีกได้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ นี่ Live View นะครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ test นะครับสองนะครับ อ่า ครับเนี่ยครับผมดูได้อยู่นะครับ ก็มาจะมีวันที่อะไรบอกปกตินะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ